ครับ ถ่าย test ขายมอเตอร์เกียร์ตัวนี้ให้นะครับ มอเตอร์เกียร์ขนาด สี่ร้อย วัตต์นะครับ อัตราทดหนึ่งต่อห้าสิบ มีคลัตช์นะครับ มีคลัตช์ไฟฟ้าและเบรกไฟฟ้า ตามที่ผมเสียบเนี่ยนะครับ ก็คือตอนนี้ผมไม่ได้จ่ายไฟให้คลัตช์นะครับ นี่นะครับ เวลาเราทำงานปุ๊บนะครับ มอเตอร์มันจะทำงาน มอเตอร์ทำงานนะครับ แต่มอเตอร์ยังไม่ทำงานนะครับ ถ้าเราป้อนไฟเข้าไปปุ๊บเขาก็จะทำงานนะครับ ต่อ ต่อคลัตช์ไฟฟ้าให้นะครับ มีเบรกด้วยนะครับ แต่เบรกผมไม่ได้ต่อนะครับ ผมต่อเป็นคลัตช์อย่างเดียวนะครับ คลัตช์ไฟฟ้าเนี่ยใช้ไฟ ดี ซี นะครับ เหมือนที่กำลังต่อให้ดูตอนนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งต่างๆประกอบให้นะครับ ขอบคุณครับ